สวัสดีค่ะโอ้โหเบรกแตกเหรอคะพี่ดีเจ เอาซะแบบโอ้โหตกใจเลยนะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทุกครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง ช่วง Meet and Greet ไม่ใช่เนาะ Meet and Greet เราจะไปเดินรอบๆสวนนะเดินไปพร้อมน้องๆนะคะอ่ารอบนี้เป็นช่วงโชว์ชุดใหญ่เลยโชว์จากพวกเราจากสวนสนุกโยโย่แลนด์นั่นเองนะคะโห เมื่อกี้นะโหมานี่รูดกันแทบไม่ทันนะ <laughs> ออกมาได้แบบว่าโหอยากจะแบบว่าเหมือนแบบในโรงละครอ่ะเนาะที่เขามีแบบว่านางเอกเขาจะออกมาสวยๆอะไรอย่างนี้นะ หน้าตาอาจจะ ไม่ได้แต่ก็นะอะไรนะที่เขาบอกอะไรนะเบ้าหน้าให้ห้ามั่นหน้าให้สิบอะไรอย่างงี้นะพี่พี่จิ๊บเลย <laughs> อ่านอกเรื่องมาเยอะแล้วนะคะวันนี้โอ้มากัน เยอะแยะเลยนะเอาล่ะพี่การ์ตูนมาเข้าแถวหน้ากระดานดีกว่ามา เรามาเข้าแถวหน้ากระดานนับหนึ่งนับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หน้ากระดาน ทางนี้โอ้เดี๋ยวไปไหนหมดอะ ไปไหนอะ หน้ากระดานค่ะคุณอันนี้มันแถวอะไรอย่างนี้เขาเรียกว่าแถวอะไร เข้าแถวตอนอันนี้โอ้โห หน้ากระดานเขาต้องนี่เรียงกันมานี่เลยสี่ตัวแบบนี้เลยพี่จระเข้ชาลีข้อขาเชิญค่ะซ้ายมือค่ะอ่าถูกต้องเดินขึ้นมาให้ไวค่ะเฝ้าเฝ้าเฝ้าเร็วค่ะ โอเคครบแล้วนะเด็กๆคะ เรามาสวัสดีพร้อมกันนะเราเป็นคนไทยเราต้องทักทายสวัสดีพร้อมกันนะโอเคไหมเดี๋ยวพี่จิ๊บนับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแล้วสวัสดีพร้อมกับพี่การ์ตูนด้วยนะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะโอ้ตายตายตาย โอ้พี่การ์ตูนโอ้ แต่ละตัวนี่โอ้รักเด็กๆมากเลยนะพี่พี่จระเข้คะ พอแล้วไหม กราบเลยนะผู้มีอุปการะคุณนะ ไหวไหมคะพี่ช้างปุ้งปุ้ยโอ้โหกว่าจะลุกโอ้โหพุงปิ้นแล้วเนี่ยโอ้โห พอแล้วค่ะพี่เต่ายาม่าขึ้นได้แล้วค่ะเดี๋ยวหน้ามืดนะเป็นลมนะช่วงนี้ไม่ค่อยพักผ่อนนะ อ้าว เรามารู้จักกับพี่การ์ตูนดีกว่าพี่จิ๊บเชื่อว่ารู้จักพี่การ์ตูนกันไหนมีใครไม่รู้จักพี่การ์ตูนบ้าง มาครั้งแรกเลยในชีวิตไม่เคยมาซีคอนสแควร์เลยยกมือ อะไรไม่เคยเหรอพวกคุณอะอยู่ที่นี่มาร้อยกว่าปีแล้วไม่ใช่เหร ไหนตัวเล็กไม่เคยมาเหรอลูกไปอยู่ไหนมาคะ บ้านอยู่ไหนคะไม่เคยมาอ้าพี่จิ๊บเชื่อว่าเด็กๆรู้จักตัวนี้เลยตัวแรก โอ้ไม่ต้องบอกเลยโอ้ยดีใจนะพี่เต่ายาวมากถูกต้องตัวต่อไปตัวนี้สีม่วงสีม่วง เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม เยี่ยมมากโอ้ยรอดรอดไปสองตัวแล้วอ่ะ หายหายไปไหนมาเลยคุณสีฟ้านี่นี่นี่ใช่ใช่เขารอดไปแล้วนะสองตัวเด็กๆรู้จักเขานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม โอ้โห เด็กๆรู้จักนะเหลือครบยัง ใครเขาเป็นใครอ่ะ โอ้โห เขาเขาเป็นใครพี่โยโย่เขาเป็นใครคะ ลิง เขาเป็นลิงลิงเขามีตำแหน่งอะไรในสวนสนุกคะ เป็นเจ้าของสวน เป็นเจ้าของสวนสนุกเลยตัวนี้เขาคือ ว้าววันนี้พี่การ์ตูนมาแบบโอ้ชื่นใจนะเด็กๆรู้จักเขาครบทั้งสี่ตัวเลยอยากจะถามเขาบ้างจังเลยอ่ะกลัวเขินอ่ะ <laughs> มีใครรู้จักเขาบ้างอ่ะ อ๋อเดี๋ยวไปรับตังค์หลังบ้านนะสองร้อยนะคนนี้นะ <laughs> น้องไอ้นะเดี๋ยวไปรับตังค์นะเอาล่ะรู้จักครบแล้วนะเรามาดูลีลาของเขาบ้างดีกว่านะขอเพลงมันๆยาวๆเลยดีกว่าเริ่ม music มาเล
Good afternoon, students.
ย
How are you?
เรียกเรียกชื่อใครนะตัวนั้นออกมานะพี่การ์ตูนนะรอฟังเรียกชื่อนะ ตัวแรกตัวแรก ตัวแรกใครดีตัวแรกพบกับ พี่ลิงน้อยโยโย่ พี่ลิงน้อยโยโย่ มาเลยฮ่าฮ่าฮ่าโยโย่ฮ่าฮ่า ชู ชิคกปู จ้าฮ่า ฮึบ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 โอ้โหเป็นไงล่ะลีลา ทางขวาบ้างทางขวาบ้างโอ้โหสอยสอยอย่าไปเตะน้องเขานะพี่โยโย่นะตัวต่อไปตัวต่อไปใครดี ยามา พี่เต่ายามา มาเลยมาพี่พี่เต่ายามาเออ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  ฮึบฮึบ เย้เย้เย้ อะไรคะ อันนี้คืออะไร สอยอะไรคะ แย่ไข่มดแดงเหรอ อ่ะ D E F G อ่ะ ค่ะ เย้ อ่ะ ตัวต่อไปพบกับ พี่จระเข้ชาลีของ พี่จระเข้ชาลีของ มาเลย ฮึฮึ โอ้โหเดินเป็นคนขาเสียเลยนะ อ้อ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  ฮึฮึมาแบบเรเก้เรเก้นะ เย้ ฮึฮึอ้ออ้อเอ้ย จ้า ตัวต่อไปเลยดีกว่าขอเชิญพบกับพี่ พี่ลิงน้อยโยโย่ อ่ะเอ๊ะอ่ะเอ๊ะโย พี่เต่ายามา กาโบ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 เฮ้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  โอ้โห พอแล้วพอแล้วพี่จระเข้ชาลีคองมาเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอ๋อยังใช่ไหมโอเครอรอใจเย็นรอรอรอตรงนี้รอตรงนี้รอตรงนี้นะตัวต่อไปพี่ พี่ พี่ลิงน้อยโยโย่ ฮะรอก่อนไงใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะ เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ พี่ เต่ายามา เฮ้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 ฮะ อะไร อะไรคะ พอก่อนนะทำไมอะทำไม ยังไม่ได้เต้นก็บอกว่ารอก่อนรอเรียกชื่อไง รอเรียกชื่อใจเย็นอู้ยคุณนี่ใจร้อนใจร้อนยังเดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงคิวว่าใจร้อนเอาใหม่นะพี่ดีเจ พี่ช้างปุ้มปุ้ยยังไม่ได้เต้นนะ ใจเย็นตาต่อไปแล้วนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวตรงกลางเตรียมตัวตรงกลางตรงนี้ตรงนี้ขยับไปอีกขยับไปอีกเตรียมตัวเลยนะ music มา อย่า ฮ่อฮ่อพบกับพี่ช้างน้อยปุ้มปุ้ยเลย โอเคพี่ลิงน้อยโยโย่ หมดรอบหมดรอบ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สามตัวพี่เต่ายามาพี่จระเข้ชาลีคองด้วยเลยมาละ ย่าย่าย่า โอเคจบหนึ่งสองสาม อะ ทำไมอะเต้นแล้วไงเต้นไปหรือยังพี่ช้างปุ้มปุ้ยเต้นไปยังคะ ต้นแล้วเขาเห็นตัวเองเต้นแล้วเมื่อกี้พี่โยโย่พี่ปุ้มปุ้ยเต้นยังเต้นแล้วพี่จระเข้พี่ปุ้มปุ้ยเต้นแล้ว ทุกคนเป็นพยาน เต้นยังอ่ะ ยังอีกเหรอโอ้ เอาไม่ได้เต้นเยอะเต้นแค่ไหนนิดเดียวเต้นนิดเดียวอยากเต้นจบเพลงไหมคะคุณโอเคขอเพลงให้พี่ปุ้มปุ้ยอีกนิดนึงนะพวกเราครับ อยากเต้นเต้นเลยคนเดียวเลยเอาไปเลยนะเวทีอ่ะ โอ้โห พอใจยังพอใจยัง พอใจยัง โอ้โห พอแล้วทนดูไม่ได้นะจะเซ็กซี่ไปไหนเนี่ย โอเคไปพักผ่อนดีกว่าไปเตรียมของรางวัลนะขอเสียงปรบมือให้พี่การ์ตูนด้วยค่ะ อ๋อที่นี่นะไม่ได้เต้นนี่ไม่ยอมกันเลยนะ